คนเรานี่จะทำอะไรได้ดี ก็ต่อเมื่อจิตใจมันปกติจิตใจมันปกติมันจึงจะทำอะไรได้ดี ไม่บวกไม่ลบไม่ขึ้นไม่ลงไม่ฟูไม่แฟบ จิตใจปกติมันจึงจะทำอะไรได้ดี ทีนี้เครื่อง มือที่จะทำให้จิตใจปกติไม่มีอะไรดีไปกว่าการทำสมาธินี่แหละ เมื่อเราจะทำอะไรจิตใจไม่ปกติทำไม่ได้คิดไม่ได้ พอทำสมาธิเสียให้จิตใจเข้ารูปมันก็ทำได้ เราจึงมีการทำสมาธิให้จิตใจเป็นปกติเข้ารูป ก่อนแต่จะทำสิ่งที่ว่าที่เรียกว่าจะต้องทำให้ดี คนที่มันจริงนะ คนจริง แม้แต่มันจะเขียนจดหมายสักฉบับหนึ่งมันก็ยังทำให้ดีทำให้ดีที่สุดมันทำใจคอให้ปกติซะก่อนนะ จึงจะทำสมาธิซะก่อนนะมันจึงจะเขียนจดหมายฉบับนั้นนะ จดหมายฉบับนั้นก็เป็นจดหมายที่ดีมีค่ามีประโยชน์มีอะไร นี่เป็นหลักทั่วๆไปว่าถ้าจะทำอะไร ให้เป็นผลดีที่สุดก็ทำจิตใจให้เป็นปกติซะก่อน การทำจิตใจปกติเสียก่อนไม่มีอะไรดี ดีไปกว่านี้ ดีไปกว่าการฝึกจิตตามวิธีที่เขา รู้จากค้นพบกันมาแล้ว เป็นพันพันปี เรื่องทำ อานาปานสตินี่เป็นความรู้เก่าแก่เป็นพันพันปี ก็ปรับปรุงปรับปรุงปรับปรุงกันมาเรื่อยๆมาถึงยุคพระพุทธเจ้าท่านก็ปรับปรุงดีที่สุด ใช้ประโยชน์ได้ดีที่สุดแล้วก็สั่งสอนสืบต่อๆกันมาเราก็ถ่ายทอดกันมา เป็นแบบวิธีที่ดีที่สุด พอทำได้ตามนั้นจิตก็ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดที่จะทำ หน้าที่การงานในทางจิตใจ ขอให้มีความมุ่งหมายอย่างนี้ ไว้ฝึกฝนจิตใจเพื่อ ให้อยู่ในลักษณะที่ว่า จะทำอะไรได้ดีที่สุด เป็นจิตใจที่มันเตรียมพร้อมที่จะทำอะไรได้ดีที่สุด ถ้าเวลานี้มันอยู่ในลักษณะไม่พร้อมไม่ดีที่สุดก็เสียเวลา ไม่กี่นาทีไม่กี่นาที ทำเช่นไหมจิตใจมันดีมันพร้อมที่จะทำ ก็นับว่าได้ประโยชน์มหาศาล จะทำทุกสิ่งได้สำเร็จตามความประสงค์ ไม่ใช่บวชแล้วมาทำบวชแล้วมาทำพอเป็นพิธีพอเป็นพิธีอย่างนี้ ไม่ค่อยจะคุ้มค่ากัน ขอสำเร็จตามวิธีวิธีที่ทำสำเร็จ ถึงที่สุด ไม่ใช่ทำพอเป็นพิธี นี่ก็เรียกว่า ได้รับผลคุ้มค่า เพราะฉะนั้น เมื่อเราจะทำแล้วก็ขอให้ทำ พูดมันก็พูด เล่นๆเมื่อจะทำก็ขอให้เป็นธรรมให้มันเป็นการกระทำคือมันทำจริง ทำจริงทำอะไรก็ทำให้จริง ถ้าจะออกไปอยู่สวนนอก ก็ก็ต้องว่ามันจริงก็อยู่ที่นี่มันจริงก็อยู่ที่นี่ ให้อะไรอะไรอะไรมันจริงกว่าจริงกว่า แม้แต่การเป็นอยู่อาหารการกินการหลับการนอน ก็ให้มันถูกต้องกว่าจริงกว่า การใช้ชีวิตประจำวัน ก็ให้เป็นธรรมะกว่า ฝึกฝน ภาวนา สมาธิก็ตามวิปัสสนาก็ตามที่เรียกว่าเป็นภาวนา ให้มากกว่าให้มากกว่า นั่นแหละ เรียกว่าทำจริงทำจริงก็จะได้ผลจริง อย่าให้ผีมันหัวเราะอย่าให้ผีมันหัวเราะ ขอให้ รู้จักคำว่าจริงจริงจริงนี่มันคืออะไรกันบ้าง เพราะฉะนั้นมันก็เหลวมันก็ค่อนข้างจะไม่คุ้มค่าการมาบวชคราวหนึ่งมัน ได้ผลไม่คุ้มค่า คือไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงกี่มากน้อย การบวชครั้งหนึ่งไม่ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงแก่ชีวิตกี่มากน้อย แล้วก็เรียกว่ามันไม่คุ้มค่า ท่านขออย่าทำเล่นกับมันเลย ตีราคาของเวลาให้มากเข้าไว้ แล้วก็พยายามทำให้ดีให้จริง อะไรอะไรก็ขอเป็นไป ตามหลักเกณฑ์ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทรงวางไว้อย่างไรวางไว้อย่างไร อย่าไปอยู่อย่างฟุ่มเฟือย ถ้าอยู่ที่นี่มันอยู่อย่างฟุ่มเฟือย ก็ค่อยไปอยู่อย่างสันโดษมักน้อย อย่าให้มันมีอะไรรุงนังตุงนัง แล้วมันก็ควรจะมี การทำได้ถือเอาไปได้ ไม่ต้องใช้รถขนถือเอาไปได้จะเป็นพระมากกว่าที่จะใช้รถขนเอาไป ถ้าต้องใช้รถขนออกไปแสดงว่ามันมากเกินกว่าความจำเป็นแล้วเกินกว่าความต้องการแล้ว ท่านท่านจะเอาไปได้ โดยลำแข้งอย่างครั้งพุทธกาลอย่างนั้นแหละจะดี มันจะตั้งต้นด้วยคำว่ามันไม่มีอะไรเกินก็ตั้งแต่เดี๋ยวนี้แหละ แล้วมันก็จะอยู่อย่างไม่มีอะไรเกิน นั่นแหละเป็นการฝึกเรียกว่าเป็นการฝึกมีชีวิตอยู่อย่างถูกต้องเป็นพรหมจรรย์ เราจะพูดกันน้อยกว่าน้อยลงไปหรือเราจะ อ่านหนังสือพิมพ์น้อยกว่าจะฟังวิทยุน้อยกว่าหรือไม่ฟังเลย อย่างนี้ก็จะเป็นการ กระทำที่มันปรับใหม่ให้มันถูกต้อง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าจะพูดสิ่งที่ไร้ประโยชน์แล้วไปนอนจะดีกว่า ทั้งที่การนอนมันก็เลวอยู่มากแล้ว อย่าไปต้องพูดสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ไร้สาระเลยนิ่งเสียดีกว่า นี่ไปนอนเสียยังดีกว่า ทั้งนี้ทั้งที่การนอนมันก็เป็นการขี้เกียจพอพอการอยู่แล้วมันก็ยังดีกว่าที่ว่า พูดจาเล่นหัวกันอย่างที่ไม่มีสาระ ซึ่งมันติดเคยชินมาเป็นนิสัย แล้วมันก็ละได้ยาก เราเคยสนุกสวนเสเฮฮาปล่อยตามอารมณ์มา ตั้งแต่เป็นเด็กๆเนอะตั้งแต่เล็กๆเป็นเด็กๆที่พ่อแม่ตามใจด้วยแล้วก็เป็นมาก การปล่อยไปตามอารมณ์ไม่มีการบังคับนั่นแหละ มันเป็นข้าศึกของพรหมจรรย์ เป็นข้าศึกของการ ประพฤติพรหมจรรย์ มันจงพยายาม ให้มันกลับให้มันตรงกันข้าม คือจะเรียกว่าไม่มีการปล่อยไปตามอารมณ์ ปล่อยไปตามอารมณ์มันจะไม่มี มีแต่การทำไปตามอำนาจของสติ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  สัมปชัญญะสัมปชัญญะปัญญาปัญญาสมาธิ ถ้ามันมี แต่การที่เป็นไปใน การควบคุมของธรรมะ ที่แท้จริงที่ประเสริฐอย่างนี้